ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง จงสร้างและใช้ความเชื่อของคุณเอง พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ความเชื่อของท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหน เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน ลูกาบทที่ 8 ข้อที่ 25 พี่น้องคะ บางครั้งตราบใดที่คุณอยู่ภายใต้การดูแลของคนอื่น บุคคลนั้นอาจใช้สิทธิอำนาจเหนือคุณ และสถานการณ์ของคุณ และมันจะให้ผลลัพธ์ในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สมัยเป็นคริสเตียนหนุ่มเมื่อหลายปีก่อน ผมไปเที่ยวกับเพื่อนคนหนึ่ง และอีก 2-3 คน เรามีงานเทศนาบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผมเคยมีปัญหาเรื่องกระเพาะอย่างรุนแรง ดังนั้นระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ผมจะไม่กินอะไรเลย เพราะว่าผมจะอาเจียนทุกอย่างที่กินเข้าไป ภายในไม่กี่นาทีหลังจากกินเข้าไป ดังนั้นผมจึงต้องดูคนอื่นกินตลอดเวลา ในที่สุดเพื่อนของผมก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาจึงถามผมว่า คุณถืออดอาหารหรือเปล่า เมื่อถึงจุดนั้นผมก็เปิดใจและอธิบายสถานการณ์ให้เขาฟัง แล้วเขาก็พูดกับผมว่า ถ้าอย่างนั้นตราบที่เราอยู่ด้วยกันในการเดินทางนี้ คุณก็จะไม่มีปัญหาใดๆเรื่องกระเพาะ จงกิน ผมยอมจำนนต่อคำพูดของเขาทันที เหมือนกับการขี่บนความเชื่อของเขา และเริ่มกินตามปกติ และเดาซิว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีปัญหาตลอดการเดินทาง แต่พอกลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่ผมกิน ผมอาเจียนออกทิ้งหมด ปัญหาท้องไส้ปั่นป่วนกลับมาอีกครั้ง ผมเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้น ผมยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจของเพื่อนตลอดการเดินทางครั้งนั้น และมันก็ได้ผล แต่ความเชื่อดังกล่าวสามารถช่วยคุณจัดการกับปัญหาชีวิตได้ไกลแค่ไหน ผมตระหนักว่าผมต้องทำให้ความเชื่อของตัวเองทำงาน และเมื่อผมทำ ผมก็ได้รับชัยชนะ คุณต้องเพิ่มพูนความเชื่อของคุณเอง โดยเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับพระคำและเสริมกำลังโดยนำไปปฏิบัติ ชีวิตคือฝ่ายวิญญาณ และคุณต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณ นั่นคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณ เมื่อเหล่าสาวกวิ่งไปหาพระเยซูด้วยความสิ้นหวัง ในช่วงที่เกิดความวุ่นวายในทะเล ดังที่ได้อ่านในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา พระเยซูตรัสถามพวกเขาว่า ความเชื่อของท่านอยู่ที่ไหน พระองค์ทรงทำให้พวกเขาตระหนักว่า พวกเขาสามารถทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ได้โดยไม่ต้องมาหาพระองค์ พี่น้องคะ มันไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น หรือกำลังเกิดขึ้นกับการเงิน งาน และสุขภาพของคุณ หรือในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตของคุณ อย่ากังวลหรือร้องขอความช่วยเหลือ จงใช้ความเชื่อของคุณ จงเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ พระคัมภีร์กล่าวว่า โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาล โดยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 3 พี่น้องคะ โดยการกล่าวยืนยันความเชื่อของคุณ คุณสามารถซ่อมแซม จัดเตรียม และสร้างสิ่งต่างๆ และสถานการณ์ขึ้นใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ มันไม่ได้แตกต่างอะไรว่าสิ่งใดได้เกิดขึ้น หรือกำลังเกิดขึ้นรอบตัวฉัน ด้วยพระคำของพระเจ้าบนริมฝีปากของฉัน ฉันซ่อมแซม จัดเตรียม และสร้างสิ่งต่างๆขึ้นใหม่ ให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ด้วยความเชื่อของฉัน ฉันวางกรอบชีวิตของฉันในเส้นทางแห่งพระสิริ และความเป็นเลิศ ฉันแข็งแรงและแข็งแกร่ง ไม่มีความเจ็บป่วย หรือโรคภัยใดมาเกาะติดร่างกายของฉันได้ ฉันจะไม่มีวันสูญเสียหรือตกเป็นเหยื่อในชีวิตนี้ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าบนริมฝีปากของฉัน คือพระเจ้ากำลังพูดอยู่ ฉันประสบความสำเร็จ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์